ในห้องนี้เลยครับ ข้างนี้พี่ขวา ครับผม
ระมัดระวังนะอย่ามากเลย แต่มีช็อตเด็ดคือ รู้สึกว่าผู้หญิงชอบ เอาคร่าวๆครับเดี๋ยวเข้าไปตอบคำถามข้างล่างเลยครับ เดี๋ยวเชิญชั้นล่างนะครับหน้าสภ.ครับ
แป๊บนึงพี่ขอนี้
โอเคครับได้ครับแล้วก็หลบหนีแล้วก็คุม สี่ก็จะมี
ชักใช้ใหญ่เลย ตั้งหลักไม่ทัน นี่คือไปไหน สรุปไม่มีแถลงเหรอ
มาซื้อ บุหรี่สูบยาเส้นประมาณ8 บาท ก็เหลือตังค์ไม่พอที่จะไปซื้ออะไรกินละก็เลยได้วนกลับไปที่เดิมเพื่อจะไปหาของเก่าที่ของกินที่ยังเหลืออยู่พอประทังตัวเอง ครับก็หลบหนีก็เพราะกลัวเจ้าที่จับกุมนั่นแหละ
ได้สอบไหมครับว่าทำไมเขาไม่หนีออกจากพื้นที่ ตรงนี้
ดูแล้วเขาเหมือนกับว่า มัน เหมือนไม่มีตังค์นะฮะ แล้วก็ไม่ได้ชำนาญพื้นที่ก็ดูแล้วก็เลยยังไม่ได้ไปไหนครับ
แสดงว่าที่กระท่อมหลังนั้นนี่คือเจอทั้งตัวเจอทั้งมอเตอร์ไซค์ถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วนี่จะต้องดำเนินการยังไงต่อ
อ๋อทางเจ้าที่ตำรวจก็ได้ดำเนินคดีในส่วนข้อหาที่ได้ ออกหมายจับไว้แล้ว2 หมายนะครับ แล้วก็มี ความผิดอื่นที่ เขาหลบหนีการควบคุมของเจ้าที่ที่จะต้องดำเนิน คดีอีก เพิ่มเติมไป
หลบหนีคดีนี่ใช่คดีที่เคยข่มขืนมาก่อนไหมฮะหรือว่าเป็นคดียาเสพติด
นะครับ ส่วนคดีอื่นที่เกี่ยวข้องว่าเป็นคนเดียวกันไหมอยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับแต่เบื้องต้นที่ได้สอบถามเขาแล้วเนี่ย ยังให้การเฉพาะรับเฉพาะคดีนี้ ที่ก่อเหตุคดีนี้เท่านั้นนะครับแต่ว่าเราก็ไม่นิ่งนอนใจครับ
หมายถึงเขาปฏิเสธ เรื่องของข่มขืนยายถูกไหมคะ
รับว่าข่มขืน
อ่า
ในคดีนี้นะครับแต่สำหรับคดีที่อื่นยัง
อ๋อ
ไม่พูดถึง
อืม
ครับยังปฏิเสธอยู่ครับผม
ท่านคะในกรณีของผู้ต้องหารายนี้ค่ะ คือในเบื้องต้นเราทราบว่าเขาเสพยาเสพติด
ครับ
ทีนี้ก่อนที่จะก่อเหตุในครั้งนี้ค่ะ ผู้ต้องหาเองมีการเสพยาเสพติดมาก่อนหรือว่าดื่มสุรามาก่อนไหมคะก่อนจะก่อเหตุอะค่ะ
ซักถามเมื่อสักครู่ทราบว่ามีการเสพยามา ก่อนนะครับก่อนก่อเหตุ2เม็ด ครับก่อนก่อเหตุ2เม็ดครับเสพยาบ้ามาก่อน
เขาบอกไหมคะตอนจังหวะที่เขาออกมาข้างหน้าโรงพักเนี่ยเขาตั้งใจที่จะหลบหนีหรือเขามีวางแผนมาก่อนหน้านี้แล้ว
เมื่อกี้รายละเอียดเมื่อกี้ขออนุญาตเชิญทางท่านผู้กำกับให้รายละเอียดให้
เขามองที